สวัสดีครับ ผมพิจิตรนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงวิธีการเพิ่มพนักงานนะครับสำหรับการเพิ่มพนักงานนะครับ เพื่อให้พนักงานนะครับสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เพิ่ม point เพิ่มแต้มนะครับ กดใช้คูปองนะครับ หรือใช้สิทธิ์ของลูกค้านะครับ ในส่วนของพนักงานนะครับที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ พนักงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแอดมินหรือโอเปอเรเตอร์นะครับใน Line OA นะครับ ดังนั้นนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนนะครับที่ถูกเพิ่มเป็นพนักงานนะครับ ก็สามารถจะใช้นะครับเพื่อเพิ่ม point ให้กับลูกค้านะครับ หรือกดแลกของรางวัลให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงนะครับวิธีการเพิ่มพนักงานหน้าร้านนะครับ พนักงานหน้าร้านนะครับคือพนักงานซึ่งเขาจะใช้นะครับโทรศัพท์นะครับมือถือนะครับในการนะครับเพิ่ม point นะครับแล้วก็ใช้คูปองให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเวลามีลูกค้านะครับซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะครับ พนักงานนะครับก็มีหน้าที่นะครับเพิ่ม point เพิ่มแต้มนะครับให้กับลูกค้าได้นะครับ หรือว่าเวลาลูกค้าเนี่ยนะครับสะสมแต้มครบนะครับ ก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยแลกสิทธิ์และพนักงานก็กดใช้สิทธิ์แล้วก็ให้ของรางวัลหรือว่าส่วนลดต่างๆนะครับตามจำนวนแต้มนะครับที่กำหนดไว้ได้นะครับ รวมถึงนะครับพนักงานหน้าร้านเนี่ยนะครับยังสามารถนะครับดูรายละเอียดนะครับของรางวัลแบบจัดส่งนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการตั้งค่าของรางวัลนะครับ พนักงานหน้าร้านนะครับ ใช้ได้แค่ในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถตั้งค่าต่างๆนะครับเนี่ยนะครับค่าเหล่านี้นะครับในคอมพิวเตอร์ พนักงานจะไม่มีสิทธิ์เข้านะครับในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือนะครับทำได้แค่เพิ่ม point นะครับแล้วก็กดใช้คูปองเวลาลูกค้ามาแลกของรางวัลหรือรับส่วนลดนะครับสำหรับนะครับคนที่จะเพิ่มพนักงานหน้าร้านได้นะครับ สิทธิ์จะต้องเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการเพิ่มพนักงานหน้าร้านเลยนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าร้านค้า จากนั้นนะครับมากดตรงนี้ครับพนักงานหน้าร้านนะครับ ตรงนี้นะครับบัญชีนี้นะครับของผมเป็นแอดมินอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มพนักงานหน้าร้านนะครับ ส่วนบัญชีไหนไม่มีสิทธิ์เพิ่มนะครับเขาก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับสำหรับนะครับการเพิ่มพนักงานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาใส่รายละเอียดครับเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้นะครับ เงื่อนไขนะครับเกี่ยวกับพนักงานนะครับ และนโยบายความเป็นส่วนตัวของพนักงานนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ จัดการข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ข้อกำหนดนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับสำหรับพนักงานหน้าร้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อกำหนดนะครับ ให้พนักงานหน้าร้านนะครับทำตามกฎนะครับ หรือข้อกำหนดต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ นโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับของพนักงานนะครับ ครับ หลังจากเราใส่เสร็จนะครับ ก็สามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เพิ่มพนักงานครับ ตรงนี้นะครับสามารถเลือกสาขาได้นะครับ สมมุติเราจะเพิ่มนะครับ เป็นสาขาแรกนะครับ สาขากรุงเทพนะครับ ก็กดสาขากรุงเทพนะครับ สาขาหนึ่งกดถัดไปครับ จากนั้นนะครับจะมีลิงก์นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ ที่จะส่งนะครับเข้าเครื่องโทรศัพท์นะครับ เครื่องที่จะใช้เพิ่ม point นะครับ เวลาลูกค้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้า ที่ร้านนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถส่งผ่านไลน์ได้เลยนะครับ จะใช้ลิงก์ก็ได้นะครับ หรือ คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับครับ หลังจากนะครับที่เราส่งลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ คิว อาร์ Code นะครับ ให้กับเครื่องที่นะครับต้องการเอาไว้เพิ่ม point นะครับที่อยู่หน้าร้านนะครับ เขาก็สามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับ ครับ เมื่อกดแล้วตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าลงทะเบียนพนักงานหน้าร้านนะครับ ก็จะมีรูปลายของผมอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อได้เลยนะครับ หลังจากนะครับกรอกรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มากดตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เมื่อติ๊กถูกแล้วเรากดลงทะเบียนเลยครับ ครับ ตรงนี้นะครับจะขึ้นว่าเพิ่มไปยังหน้า home ตรงนี้หมายความว่านะครับ เวลาพนักงานเนี่ยนะครับที่หน้าร้านเนี่ยจะกดใช้แอปเพิ่ม point ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดได้ที่หน้า home เลยนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมแนะนำเลยนะครับ ให้กดไปตรงเพิ่มหน้า home ตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะขึ้นไอคอนนะครับ อยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ กดต่อไปเลยนะครับ กด add ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ เป็นแอปนะครับ อันนึงนะครับที่สามารถใช้เพิ่ม point นะครับ กดใช้คูปองนะต่างๆนะครับ ให้กับลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เรากดเพิ่มที่หน้า home เนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อร้านและเป็นไอคอน เนี่ยครับเมื่อกดไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปเปิดแอปที่เพิ่ม point ให้กับลูกค้าได้ ด้านบนก็จะเป็นชื่อร้านนะครับ ตรงนี้คือเขียนว่า staff หรือพนักงานนะครับ เนี่ยครับเมื่อมากดนะครับเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เราเพิ่มพนักงานเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถลบพนักงานได้นะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนั้นก็จะไม่สามารถเข้าหน้าที่เพิ่ม point ได้นะครับ เราต้องไปเพิ่มพนักงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มสาขาอื่นได้นะครับ สมมุติสาขาสองเป็นชลบุรีนะครับ เราก็สร้างใหม่นะครับ เราก็สร้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใหม่ส่งลิงก์นะครับ หรือว่าส่ง คิว อาร์ Code เนี่ยไปให้เครื่องโทรศัพท์นะครับ ที่ต้องการจะเพิ่ม point นะครับ ที่สาขาชลบุรี ก็เขาก็สามารถเพิ่ม point ได้นะครับ ครับสำหรับวิดีโอนะครับ การเพิ่มพนักงานหน้าร้านนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ